สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้พี่ใจจะพามาสรุป สี่นอยของวันที่17กันเนาะ นะคะเพื่อน เราก็มาสรุปกันเลยนะนอยของวันที่17นะคะเพื่อนจ๋านอยเฉพาะกิจผลที่ออก08647นะคะพี่น้อง พี่ใจพูดอยู่เนาะว่าให้ดูถ้าตัวเด่นมันชนกับชุดรวมนะพี่น้องให้ยึดตัวนั้นเนาะ ก็จะมาเข้าที่8นะคะ86เนาะ86นะคะ สำหรับ47พี่ใจไม่มีนะ47ไม่มีค่ะเพื่อนๆ7ก็ไม่มี ต่อไปน้อยพิเศษนะน้อยพิเศษผลออก45191นะคะ91มาในชุดรวมนะคะพี่น้องจ๋า91มาในชุดรวมเนาะ5115พี่ใจก็ไม่มีนะคะวิ่งลูดก็หลุดไปเลยนะคะ สำหรับ นอยปกติผลที่ออก55396ค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่ใจไม่มี5นะคะหลุดไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอา3เนาะใครชอบ3ก็จะได้ที่3นะคะเด่นที่3นะ แล้วก็96นะคะเข้าที่96 96จะเป็นชุดนี้ อันนี้นะจับคู่กันได้นะคะเพื่อนๆเข้าที่96นะคะวิ่งลูดก็หลุดนะวันนี้สูตรพี่ใจไปคนละทิศละทางเลย สำหรับนอย VIP นะคะวันไหนเด้งก็เด้งทั้ง4นอยวันไหนไม่นั่นก็หลุดหมดเลย นะคะต่อไปนอย VIP ผลที่ออก344นะคะ42ค่ะพี่น้องจ๋า พี่ใจก็ไม่น่าจะมี44ก็ไม่มีนะคะ42ก็ไม่มีเพราะพี่ใจไม่มีเด่น4เนาะ โอเควันนี้ก็เข้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะเข้าน้อยเข้าไม่แค่ วิ่งลูดนี่ไม่เข้าเลยนะคะวิ่งลูดเข้าแค่ ก็จะเป็นตัวพี่น้องด้วยในเด่นรวมด้วยเฉพาะน้อยเฉพาะกิจเนาะ3น้อยวันนี้หลุดหมดเลยพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ เข้าแค่ชุดรวมไม่ใช่ตัวเด่นเข้าแค่ชุดรวม9196นะคะแล้วก็86เนาะเข้า3ชุดในชุดรวมนะคะพี่น้อง ก็ไปต่อวันที่18กันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนจะไป ต่อของวันที่18แล้วก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม โอเควันที่18นะคะวันนี้ก็มีหวยลาวเนาะ พี่ใจจะไม่ลงแล้วหวยลาวนะคะเพื่อนๆลงไปไม่มีใครดู พี่ใจก็จะคำนวณไว้เล่นเอง 6 7 8วันนี้ชุดรวมใจให้นะแล้วก็6กับ9ตัวเดียวกัน7กับ4นะคะ8กับ3ใช้จับคู่กันเหมือนวันก่อนจะได้มา3ตัว2ชุดเลยนะได้3ตัว เพื่อนๆลองจับชุด3ตัวดูนะคะ พี่ใจก็จะจับเองค่ะ3ตัวนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวเจาะพี่ใจก็เจาะไปให้นะพี่ใจก็เจาะวางไว้ให้เพื่อนๆชอบตัวไหนก็หยิบจับเอาไปเลยนะคะ ไม่ชอบที่ตัวพี่ใจติ๊กให้ นะคะ ก็มีไม่กี่ตัวเองเนาะ สำหรับ7ก็มี70นี่ถ้าเกิดใครเอา60ไปก็ต้องเอา90ไปด้วย นะคะแล้วก็ถ้าใครชอบ9นะคะเพราะว่า9กับ6มันตัวเดียวกันนะ7กับ4 8กับ3นะคะพี่น้อง ถ้าเกิดหยิบไปชุดใดชุดหนึ่งเพื่อนๆต้องเอาชุดเอาไปด้วยกันนะคะต้องเติมไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะสมมติอย่างเงี้ย80ก็ต้องมี30นะคะ เพราะว่าพี่ใจก็ ไปดูของ แอดมินท่านอื่น มันเป็น6พี่ใจก็ตีลังกาเป็น9เราก็ได้ไปเลย3ตัวนะคะ สำหรับเด่นวิ่งรูดนอนเฉพาะกิจพี่ใจก็ให้เด่นที่3กับ2 3กับ8ตัวเดียวกันนะอันนี้พี่ใจบอกเลยว่าเขาเคยมา3ตัวนะเพื่อนๆจ้ะ สังเกตดูในนี้เขาเคยมี3ตัวนะ สำหรับนอยพิเศษนะคะก็8กับ9เนาะก็เหมือนเดิมเลขพี่น้องพี่ใจวางให้ปกติก็4กับ5นะคะ VIP 2กับ3นะคะพี่น้องจ้ะ โอเคนะคะพี่ใจก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกับขอบพระคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็พี่ใจก็ขอโทษถ้าพี่ใจไปช้าเพื่อนๆนะคะเพื่อนจ๋า อาจจะช้าเป็นวันก็มีนะพี่ใจบอกไว้ก่อนเพราะว่าวันไหนถ้างานพี่ใจยุ่งคือไม่มีเวลาเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ก็คลิปก็พยายามจะอัดให้ จะอัพลงให้ได้ทุกวันก็คือนอย แล้วก็ลาวนะคะนอยเฉพาะกิจของเราอย่างอื่นพี่ใจก็ไม่ค่อยมีเวลาไม่ได้ลงให้ นะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณพี่น้อง FC อีกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคลาภกับพี่ใจทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ